ในระบบ TSW เนี่ยเมื่อคุณสร้างตัวแทนรายย่อยของคุณเอาไว้เรียบร้อยในระบบเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย
จะเป็นรายย่อยรายใหญ่ได้หมด
ใช่รายย่อยรายใหญ่ได้หมดนั่นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยเกิดคุณเดสมอเร่สิ้นชีพไปปุ๊บเนี่ยตัวแทนของคุณจะมีการซื้อสินค้ามีการขายของในระบบอยู่นั่นหมายความว่าคุณก็ยังสามารถที่จะมีรายได้ได้อยู่ให้พ่อแม่ของคุณให้ลูกของคุณให้ภรรยาของคุณและหรือสามีของคุณที่ที่ที่เกิดคุณคุณตายไปแล้วอะแต่ว่าทรัพย์สินของคุณมันยังอยู่นึกออกไหม
เนี่ยแต่ปกติขายของออนไลน์มันทำไม่ได้ไงถูกป่ะถ้าคุณไม่ขายวันไหนรายได้มันหดแต่ของเรามีระบบยืดหยุ่นทำให้ตัวแทนของคุณนะคะอยู่ในบริษัทเอาแค่ไลน์แอดเรายิงสินค้าไปตัวเดียว
อืม ใช่
ยอดขายคุณเข้าทันทีโดยที่คุณแบบยังไม่ได้ขยับปากเลยด้วยซ้ำเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างนะตัวแทนนะคะที่เป็นระบบไว้
อืม ใช่ อืม ใช่แล้วอย่างหนึ่งคือวันเนี้ยคุณคิดว่าเฮ้ยระบบวันเนี้ยมันมันดีอยู่แล้วถูกป่ะแต่ตอนเนี้ยเรากำลังกำลัง
อืม พัฒนา
ทำพัฒนาระบบเพิ่มซึ่งเดี๋ยวแอบบอกจริงๆมันมีหลายส่วนมากเลยที่กำลังพัฒนาอยู่เนาะ
แต่อย่าบอกเยอะ
บอกคร่าวๆอย่างนี้ก่อนว่า คือถ้าวันนี้คุณมีการสร้างตัวแทนเอาไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วอะในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะมีสินค้าอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่ามันจะเป็นสินค้าที่เป็นชิ้นใหญ่หรือสินค้าที่เป็นชิ้นเล็กหรือเป็นบริการอะไรก็ตามแต่เนี่ยเข้ามาในระบบปุ๊บเนี่ยแล้วตัวแทนของคุณมีการขายได้คุณได้ส่วนแบ่งทุกบาททุกสตางค์ที่เกิดขึ้น
อืม
อืม ฮะอันนี้ต้อง
แค่เป็น
โอเคค่ะ นะอืมถ้าในอนาคตมันมีอ่ะสมมติมีเป็นสมมติมีเป็นที่ดินเกิดขึ้นตัวแทนของคุณขายที่ดินได้คุณได้ส่วนแบ่งในการขายที่ดินด้วยเป็นต้นนึกออกไหมอันนี้คือ แล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่ระบบสามารถทำได้แต่การขายของออนไลน์
ซึ่งเราจะมีอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีแค่สินค้าไม่ใช่มีแค่บริการเรามีคอร์สขายด้วย
อืม อืม อืม
เรามีสินค้าโคด้วยปกติคุณกินน้ำพงน้ำพริกทั่วไปคุณไม่ได้เงินกลับมาไม่ได้ทองกลับมาแต่การซื้อน้ำพริกในระบบของเราแม้เป็นสินค้าที่เราเอามาโคกันก็จริงแต่
อืม อืม
คุณกินน้ำพริกอยู่แล้วไง
อ่า
เรื่องอะไรคุณต้องกินน้ำพริกแล้วคุณไม่ได้ทองกลับมาล่ะ
อืม
นึกออกว่าน้ำพริกของเรายังมีมูลค่าให้กับคุณเลยอ่ะ
อ่า
เออหรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์คอร์สเรียนต่างๆหรืออ่าอีกหน่อยเรากำลังดิวนะคะในส่วนของชุดเช่าชุดวิวาแพ็กเกจแต่งงาน
อืม อืมให้เกียรติถ่ายรูป
เอ่อ อ่าเพชรแท้ทองแท้เข้ามาขายในระบบเออได้เงินกลับไปไม่ชอบเหรอคะแบบนี้
อืม อืมนั่นหมายความว่าคุณนึกออกไหมว่าคุณทำงานในการสร้างตัวแทนเพียงแค่ครั้งเดียวแต่คุณสามารถที่จะเก็บกินได้ตลอดชีวิตอะมันไม่ใช่แค่เอ้ยมันไม่ใช่แค่คุณขายอาหารเสริมละมันไม่ใช่แค่คุณขายสกินแคร์ละแต่มันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นหมวดหมู่ของอาหารเป็นหมวดหมู่ของการบริการ
อย่ามองนะว่าเขาใส่ชุดนี้แล้วก็เอ่อว่าเอ๊ะมันจะน่าเชื่อถือหรือเปล่าอันนี้มันคือการใช้ชีวิตของเรา
พอนึกออกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดข้างหลังก่อน <laughs> เออใช่
อ่ามันคือการใช้ชีวิตของเราดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณจะเชื่อตัดสินกันแค่ตรงนี้หรือคุณชอบคนใส่สูทผูกไทแต่ไม่ได้มีหาอะไรให้คุณก็แล้วแต่คุณเรายืนหยัดมาตรงนี้เข้าปีที่สี่แล้วคุณตายืนหยัดมาสี่ปี
อืม อืม
คุณแต่งงานกับพี่เพิ่มมาจะเข้าปีที่สองละ นะคะดังนั้นแบรนด์เราสร้างมาอ่าเฉพาะของตัวทิ้งเชอร์สิตา
อือหือ